เอาล่ะ วันนี้เราจะมาหาเกย์หนึ่งคนในประชากรถึง 9 คนนะครับ วันนี้เราจะได้เกย์หรือไม่ ไปดูกันเลยครับ
ผมก็คือศาสตราจารย์ที่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกย์นะครับ วันนี้เราจะมาคัดเกย์นะ ดูนะ เฮ้ย นี่แน่เอาออกไปทีละคนเลยเห็นไหม นี่แหละ วิธีคัดเกย์ของผม <laughs> ของจริงปะล่ะ
โห ของจริงบ้านพ่อมึงดิครับ
ดูเหมือนว่าผมจะได้เกย์หนึ่งคนแล้วนะครับ ผมว่าคนนี้น่าจะเป็นเกย์นะ นี่คุณดูสิครับ ผิวนี่ได้เลย น่าจะเป็นเกย์นะ นี่ครับ ผมให้ดูครับ นี่โยนโชว์ด้วยครับ นี่ถูกต้องไหมครับ ท่านพิธีกร <laughs> ผมถูกแน่นอนเลย
ใช่ครับ คุณนั่นแหละ เป็นเกย์ตัวจริง ไป
ฮะ อะไรนะ ฉันไม่ใช่เกย์ตัวจริงสักหน่อย แกนี่มันมั่วปะเนี่ย มั่วปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ มึงนี่แหละเกย์ตัวจริง ไป
Stay the same. Ooh, don't you hesitate. Girl, put your records on. Tell me your favorite.